สวัสดีครับวันนี้ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมวยบริการสาขาอำเภอไพศาลี ครับทำไมต้องบอกว่าสาขาอำเภอไพศาลีเพราะว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดสมวยบริการหรือสมวยรถมือสองนั้นมีอยู่2สาขาในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์สาขา1อยู่อำเภอไพศาลี สาขา2อยู่อำเภอชุมแสง วันนี้ผมมี ISUZU All New จดทะเบียนปี 2018 Highlander ตัว L ยกสูงเครื่อง 1.9 สีขาวคันนี้มารีวิวหรือนำเสนอครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนครับผมสมวยราศี หรือหมวยเจ้าของร้านเองครับ ครับสำหรับคันนี้ผมพามาดูอีซูซุคันนี้ ในโฉมจดทะเบียนปี 2018 Highlander ยกสูงความโดดเด่นของอีซูซุรุ่นนี้ มันก็จะสวยดีไซน์สวยที่สำหรับส่วนตัวผมของสมวยนะครับคือ มันจะมีไฟจะมีคิ้วเลด เข้ามาเชื่อมต่อกับกระจังหน้าจะดูสวย แล้วฟอร์มด้วย ไฟโปรเจคเตอร์ไฟโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ก็จะปรับแสงกันแยงตาได้จะมีสวิตช์ปรับอากาศเราวิ่งไปเกิดเราบรรทุกหนัก หน้ารถเราอาจเขินไปนิดนึงเราก็ปรับสวิตช์ลงเพื่อกันแยงตาได้นี่ข้อดีของรุ่นนี้ครับ แล้วก็มีไฟ daylight หรือว่าไฟ daytime ดูสวยงามโดดแจ่ม คันนี้เป็นจดทะเบียนปี 2018 เครื่อง 1.9 Blue Power Diesel เกียร์ 6 สปีด ครับเดี๋ยวเราพามาชมภายในกันซิว่ารถคันนี้ รุ่นนี้ภายใน เป็นอย่างไรกันบ้างครับเดี๋ยวผมสมวยจะพาชมบริเวณรถให้ ทั่วรายละเอียด เรื่องโครงสร้างเรื่อง โครงสร้างเรื่องใช้มาเท่าไหร่อยากมาพามาดูกันเลยครับเป็นไฮเลนเดอร์ครับ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่กระจกมองข้าง อันนี้ก็จะใส่ กันสาด ติดฟิล์มมาให้แล้วใส่กันสาด เดี๋ยวเรามาดูภายในเดี๋ยวเปิดประตู เปิดไปดูภายในดูซิว่า ครับวันนี้ก็ไลฟ์กันในร้านแสงอาจจะ แบบ ไม่สว่างนิดนึงเพราะว่าข้างนอกฝนตกวันนี้ก็ไลฟ์ในร้านเดี๋ยวเรามาดูภายในกันซิว่าคันนี้มีอะไรกันบ้าง เรามาดูภายในกันคันนี้ก็เป็น สำหรับ คันนี้เอาดูเลขไมล์ก่อนเลยดีกว่าเลขไมล์ก็ ใช้งานมา ไม่ใช่ 55,286 โลนะตอนนี้ครับ ก็สำหรับมาตรวัดก็ด้านนี้จะเป็น บอกเตือนเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงคันนี้ความร้อน เดี๋ยวติดเครื่อง โดยแอร์เย็นฉ่ำ ครับสำหรับภายในคันนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัย ให้ทั้งสองฝั่ง ในรถ ปี 2018 คันนี้ก็จะมีข้อดีอย่างคือความสวยนะก็คือ จะใส่บุนวมมาให้ที่หน้าแกะ ใส่บุนวมมาที่หน้าแกะแล้วก็ จะมีไฟส่องสว่าง กล่องใส่แว่นกล่องใส่แว่นอเนกประสงค์ครับ ใส่แว่นแล้วมีบุ มีในด้านแผงประตูของเราก็จะเห็นว่าจะมีบุนวมมาให้ บุนวมสวยงามครับ พร้อมด้วย ขอบมือเปิดกระจกก็จะเป็นพับล่าเป็นมันสวยสำหรับ แกะ ในด้านนี้ก็จะมี ที่วางแก้วน้ำเพื่อเรากินน้ำกินกาแฟขณะเดินทางก็สะดวกดีแต่เราไม่ใช้ก็เก็บ ครับคันนี้เป็นเกียร์6 สปีดครับ แล้วดูภายในถ้าเราดูภายในดูเบาะก่อนที่ว่าเบาะเป็นอย่างไร เบาะก็จะเป็นเบาะ ผ้า ซึ่งร้านสมวยก็จะทำความสะอาดซักถอดซักทำความสะอาดแล้วหุ้ม ยางไว้เพื่อไม่ให้เปื้อนเพราะว่ารถ ที่ใช้แล้ว เป็นเบาะผ้าอาจจะมีกลิ่นอับแต่ร้านเสมอก็จะทำความสะอาดให้ เรียบร้อยเลยทีเดียว ดูเบาะแคบ เบาะแคบแล้วก็เราดูในด้าน ฝ้าดูที่ฝ้ามีอะไรกันมั่งคันนี้มีเจิมมาด้วยนะลงยันไม่ใครใช้แล้วรวยแน่เลย ก็จะมีลำโพง อยู่ที่ฝ้าให้ทั้งสองฝั่ง พร้อมด้วยกล่องใส่แว่น บังแดดมาให้ แล้ว ดูภายในเสร็จเรามาดูรอบนอกดูรอบนอกคือ ดูรอบนอกดูอะไรดูรอบนอกเราจะเริ่มดูรอบนอกดูตรงไหน ถึงจะเจาะลึกว่ารถคันนี้ เป็นอย่างไรโครงสร้างเป็นอย่างไรเดิมดีไหม ก็ต้องดูกระดองรถเขาเรียกว่าโครงสร้างว่า พูดกันแบบบ้านๆว่า ปั้มมาไหม รถคันนี้โครงสร้างเดิมๆ ไม่มีปั้มครับ เรามาสังเกตกันที่วงกบเลยว่าโครงสร้างเดิมๆมันเป็นอย่างไรครับเราจะดูที่เม็ดอาร์ค จะเห็นเม็ดอาร์คที่โรงงานปั๊มมานี่คือเป็นรถสัญลักษณ์โครงสร้างเดิมๆเขาเรียกรถกระดองเดิมครับกระดองเดิม เราดูอีกฝั่งซิฝั่งแคบดูฝั่งแคบ ดูฝั่งแคบก็ดูฝั่งแคบกันแล้วก็ดูโครงสร้างจะเป็นเม็ดอาร์ค แล้วก็ดูสติกเกอร์นี่คือสติกเกอร์กันหนีบกันเราเอามือไปวางแล้วปิดแคบ บางคนถามว่าเอ๊ะสติกเกอร์อะไรสติกเกอร์เตือนความปลอดภัยครับ รถนี้เป็นรถสีขาวลายบันไดจะสวยมากครับรถจดทะเบียนปี18คันนี้ ลายบันไดจะสวย เดี๋ยวเราดูรอบๆคัน ดูรอบๆคันกันแล้ว รถคันนี้ก็จะเป็นทรงเดิมจัดทรงเดิมๆแบบไม่ได้โหลด ไม่ได้โหลดคือสเปคเดิม ใส่ล้อก็ล้อสเปคเดิมของ Isuzu เป็นล้อแม็กขอบ67ก็จะดูแบบ เนี่ยความสูงก็พอดีขับนุ่มนวลครับรถสเปคเดิมขับนุ่มนวลแน่นอนครับ อันนี้ก็จะใส่ในด้านแม็กไลเนอร์ มาให้เรียบร้อยใส่แม็กไลเนอร์ ตอนนี้ติดไฟไว้ครับตอนนี้ก็ จะเป็น ดีแม็ก 1.9 เครื่อง 1.9 เดี๋ยวปิดประตูดูให้เดี๋ยวช่างกล้องให้ดูแบบ ด้านหลังลงมาซิว่า รถเดิมๆทรงมันจะเป็นยังไง ท้ายอาจจะดูสูงนิดนึงคือรถสเปคเดิมก็จริงๆเรียกว่ารถสเปคเดิมไซส์เดิม รถคันนี้จะเป็นรถไซส์เดิมจะไม่โหลดไม่โหลดไม่แต่ง เพราะว่าสมัยซื้อรถก็ชอบรถมากๆก็คือชอบรถที่ยังไม่ได้แต่งอะไรมาชอบแบบนั้นคือมันใช้คงทน ความคงทนของรถเดิม มันจะมีอยู่ถ้าใช้ดีนะยาวๆเลย ใช้ได้ยาวๆครับรถเดิมๆ ภายในดูด้าน โครงสร้างด้านซ้ายให้ดูทั้งสองฝั่ง ดูโครงสร้างด้านซ้ายสังเกตดูเมนอาร์คว่าเขาจะปั๊มมา เหมือนไฟเลเซอร์จากโรงงานเขาจะปั๊บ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 มานะ โครงสร้างเดิมๆ โครงสร้างมาดูด้านหน้าเราก็จะมีเม็ดอาร์คเช่นกัน เดิม ก็ไม่ขออภัยนะครับอาจจะดึงน้อยเพราะว่ารถมันยังใหม่ไม่อยากจะดึงเยอะให้สังเกตคร่าวๆครับ ครับในด้านแกะก็จะมีเป็นบุนวมจะดูสวย พร้อมด้วยตัดแสง มีคอบล่าเป็นไม่ใช่คอบล่ามันเหมือนโคมดำอารมณ์ดำให้ ในแกะครับสวย อ๋อคันนี้ยังมีถุงเครื่องมือแบบคู่มือการใช้งาน ยังติดรถมาให้อยู่เพราะว่าเผื่อใช้เครื่องเสียงเผื่อ ใช้งานต่างๆของรถก็จะมีแนะนำอยู่ในคู่มือนี้มาให้ รถค่อนข้างใหม่แล้วเจ้าของเดิมก็ยังเก็บรักษาไว้ได้ดี ครับในด้านฝาครอบมือเปิดก็จะ เป็น เขาเรียกอะไรโคมอะไรนะช่าง
เมียครับ
เป็นโครเมียมและด้านนี้ก็จะเป็นแบบเคลือบเงามาให้สวยงามถ้าเป็นตัวก่อนๆจะเป็นพลาสติกเฉยๆอันนี้จะเป็นเคลือบเงามาให้ ระบุหนังมาให้ในรถโฉมนี้จะดูสวยครับ เราดูกันรอบๆคันเอาเรารอบคันมาสองรอบ แล้วก็เราก็จะมาดูด้านหน้ากันดูด้านหน้า ดูด้านหน้า แล้วก็ ดูห้องเครื่องฟังเสียงเครื่องว่า เครื่องรถคันนี้ใช้งานมา 50,000 กว่าโลเนี่ยเสียงเครื่องยังนิ่มไหม นิ่มแน่นอนเรามาดูกันเลยว่า เสียงเครื่องยังดังนิ่มอยู่ไหม เปิดเสียงเครื่องแล้วครับ เครื่องนิ่ม ครับฟังเสียงเครื่องเครื่องยังนิ่ม นิ่มแน่นอนเลยครับตัวเครื่องรถใช้งานมา จะเป็นโบเดิมๆโบคู่ตัว โบคู่ตัวกองคู่ตัว คืออย่างที่บอกต้นคลิปครับจะเป็นรถที่ไม่ได้แต่งมาครับเพราะว่ารถ เดิมๆนี่มันจะใช้ทนดีครับเพราะผมชอบสมวยชอบรถเดิมๆเข้ามา อยากแต่งเดี๋ยวแต่งทีหลังตอนนี้เอาเดิมไปก่อน แผ่นเพจ ด้านแผ่นเพจ ถุงยางยังอยู่เลยตอนเขาผลิตมาถุงยาง อยู่ แผ่นเพจแสดงอะไรบางคนถามเอ๊ะไม่หมวยแผ่นเพจมันทำไมต้องดูแผ่นเพจ แผ่นเพจเป็นสัญลักษณ์ของรถว่ามันจะมีหมายเลข ตัวถังหมายเลขเครื่องยนต์อยู่ในแผ่นเพจแล้วก็มีรุ่นออปชั่นของรถต่างๆมันเขาเรียกว่า เป็นแผ่นเพจ แผ่นเพจ สวยๆ เครื่องยังดังนิ่มมากครับรถอายุใช้งานยังใช้มาน้อยครับแต่น็อตอะไรยังดูใหม่มากอันนี้ ต่าง ดูใหม่ดูสวย น่าใช้ครับเป็นรถตัวสูงท่านใดมองหารถอีซูซุ เครื่อง 1.9 Highlander ยกสูงแบบนี้ ชมกันรอบๆแล้วเดี๋ยว ปิดฝากระโปรงเดี๋ยว ครับสำหรับรถคันนี้ครับเป็นรถ Isuzu Blue Power เครื่อง 1.9 ปี 2000 จดทะเบียนปี 2018 คันนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะครับจะซื้อสดซื้อผ่อนถ้าซื้อสดมีเล่มพร้อมโอน จะซื้อผ่อนจะขอสินเชื่อ ที่ไหนมีอาชีพอะไรโทรปรึกษาผมเสมอได้สำหรับคันนี้ราคาเดี๋ยวผมให้เจ๊ไพเป็นคนเปิดราคาว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่คันนี้
อีซู All New คันนี้ราคาอยู่ที่390,000ค่ะ
ครับนั่นนะเจ๊ไพเปิดราคาแล้วครับในราคา 390,000ราคาประหยัดประหยัดกำลังพอดีกำลังใช้คือรถสภาพอย่างนี้ ยกสูงอย่างนี้สวยๆอย่างนี้ ท่านใดมองหาอยู่ สนใจติดต่อสอบถามหาผมสมวยราศีได้ทุกเวลาครับในเบอร์โทร 0655396247 สมวยบริการจะมี2สาขา สาขาหนึ่งอยู่ไผ่สลี ก็จะมีผมเฮียหมวย เจ๊ไพน้องเอมมี่ อยู่ประจำอยู่อำเภอไผ่สาลี ส่วนสาขา อำเภอชุมแสงก็ไปก็จะเจอเจน้อยครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามโทรมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ